อยาก
อ๋อมาเที่ยวอ๋อ เป็นยังไงบ้างวันนี้มันหยุดมันหยุดของหยุดงานก็เลยมาเที่ยวกัน
งานงานค่ะ
อ๋อ เออ
โอ้อันปันทีโอ้ย
โอ้แบงค์ร่วงด้วย <laughs> เมื่อกี้ลืมถุงไว้ตรงนู้น
ลืมจำนะ
อันนี้ลืมตังค์เออ
พี่โรย
เออ
โอ้
อ๋อทำตังค์ร่วง
เนี่ยลุยอัน
ดีนะ ลูกสาวทักก่อน
ดูป่าอันนี้กัน
ฮะ เอาพี่หญิงแล้วหลวงพี่อ่ะ อ๋อพักอยู่ที่ไหนครับเนี่ย
อยู่ไร่ปาวลิตค่ะ
อ๋ออยู่ไร่ปาวลิต โอ้อยู่ไม่ไกลจากนี้เนาะวันนี้หยุดงานเหรอครับ
หยุดงาน
อ๋อหยุดงาน ก็เลยมาเที่ยวกัน
ค่ะ
วันนี้ไปเที่ยวที่ไหนมาบ้างครับ
เพิ่งมาที่นี่ทีเดียวค่ะ
เพิ่งมาที่นี่ทีเดียวมาอยู่ที่ที่นี่นานหรือยังครับเมืองไทยเนี่ย
นานแล้วค่ะ
นานแล้วเนาะอ๋อ
ประมาณ
โอ้ห้าหกปีได้ วันนี้ก็เลยไปเที่ยวที่นี่แล้วได้ไปเที่ยวไร่มณีสอนหรือยัง
ยังไม่ได้ไปเลยค่ะ
วันนั้นไปทุ่งทานตะวันสวยมาก
แต่รู้แค่ไม่กี่ที่ค่ะ
อ๋อ อยู่แค่ไม่กี่ที่ เอ้า มากันเป็นครอบครัวเลยครับมาทำงานที่นี่
ค่ะเป็นครอบครัว มาเป็นครอบครัว
เอ้าแบงค์พันร่วงหรือเปล่าตรงนั้นน่ะ
ไม่ใช่ค่ะ ตาอันตา ตรงวัด กลับแล้วค่ะ
ครับผม
ค่ะ
วันนี้ เพิ่งมาที่นี่ที่เดียวเหรอฮะยังไม่อ๋อ
ค่ะ มาที่นี่ทีเดียว
ที่นี่ประทับใจอะไรบ้างครับหลวงปู่ทวด
ประทับใจตรงดอกไม้ค่ะชอบดอกไม้
อ๋อดอกไม้สวย
ค่ะดอกไม้สวย
อ๋อ ครับผมดอกไม้สวย
กลับแล้วค่ะ
ครับผมเอาเอา ครับทุกคนครับอีกหนึ่งจุดที่เรามาแวะครับ หลวง พ่อทวดเขาใหญ่ ใหญ่ที่สุดในโลกนะ ไปเราเข้าไปข้างในกันครับ หลวงพี่ต้อยพาเลาะวันนี้ อ๋อนี่ก็มี ครับพี่ดิงครับมีของชำร่วยขายไหมฮะ
ของชำร่วยขายของชำร่วย
อ๋อ
มีของชำร่วยมีของกินก็มี
อืม อ๋อนี่ฮะเป็นล็อกๆนะ โอ้ มีรูปปั้นช้าง
นี่ฮะรอด
ขนาดใหญ่
รอดรอดท้องช้าง
อ๋อ เหมือนกับว่า พื้นที่เขาใหญ่นี่คือผูกพันกับช้างนะ
ครับ
ใช่ไหมก็จะมีเรื่องราวของช้าง
เกี่ยวกับช้างตลอด
เกี่ยวกับช้างตลอดเลย
เชือก ช้างให้
เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูข้างในกันครับ นะหลังจากออกจากไร่มณีสอนมาเนาะ เป็น หลวงปู่ทวดองค์ใหญ่ใหญ่ที่สุด ใน
ในโลก
ในโลกเลยฮะ
ใช่เยอะที่สุดในโลก
จริงเหรอฮะบ้าแต่ใหญ่จริงๆนะ อ่ะลอดท้องช้างครับ นะฮะช้างเผือกนะรูปปั้นช้างเผือก ตอนนี้เราจะรอดแล้วนะโอ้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  โอ้ นี่ฮะรอดแล้วฮะ โอ้โห ใหญ่มากนะฮะ นี่ครับทุกคนครับข้างหลังผม นี่ฮะหลวงปู่ทวดองค์ใหญ่ อลังการมากเลยครับทุกคนครับ อ๋อ
ครับทุกคนครับหลังจากที่รอดช้างเผือกเดินเข้ามาข้างใน นะครับ เราก็จะเห็นหลวงปู่ทวดองค์ใหญ่ นะครับแห่งเขาใหญ่ ซึ่งภายในก็จะตั้งตระหง่านอยู่กลางทุ่งแห่งขุนเขา นะ ทางเขาใหญ่ เนี่ยก็เดินเลาะไปเรื่อยนะครับ ก็จะมี หมูนะลูกหมูนะหมูแคระนะครับให้เราป้อนนม มีแพะน้อยนะครับ
นะก็จะมีอะไร สวนสัปปายะนะครับ ซึ่ง ด้านในก็จะน่าจะเป็นพันธุ์พืชเนาะ มีอะไร เห็นไหมฮะ ก็ หลังจากแวะทำบุญนะฮะสักการะ หลวงปู่ทวดเสร็จเราก็สามารถมาเดิน นะครับ ชมสวนสัปปายะนะครับ ก็มี พันธุ์พืชสวยๆนะนี่ฮะ ดูครับทุกคนครับ ร่มรื่นมากเลยอะ ร่มรื่นมากแล้วก็ สวยงาม นี่ฮะ โอ้โห เข้ามาก็จะเป็น ถ้าสองด้านนี้ฮะ เห็นไหมฮะ ก็จะเห็นหลวงปู่ทวดองค์ใหญ่อยู่ข้างหลังผมนะครับ โอ้โห ทุกท่าน มี อะไรเนี่ย โอ้ เป็นตะบองเพชรนะครับ เขามีเพาะพันธุ์ตะบองเพชร นี่ก็จะเป็นตะบองเพชรที่เขาเอามาโชว์ด้านนี้ นี่ฮะ ใหญ่มาก สวยมาก แอบหลวงพี่ก่อน หลวงพี่เข้าไป โอ้โห ครับทุกคนครับ สวยมากนะฮะ ลืมอะไรไว้ไหมเนี่ย อ๋อ เดี๋ยวสัมภาษณ์ก่อน อ๋อ หยุดงาน
ค่ะ
ก็เลยมาเที่ยวกัน
โอ้ยเซ็ก
วันนี้ไปเที่ยวที่ไหนมาบ้างครับ
เดียว เพิ่งมาที่นี่ทีเดียวค่ะ
เพิ่งมาที่นี่ทีเดียว
ค่ะ
มาอยู่ที่ที่นี่นานหรือยังครับเป็นไทยเนี่ย
นานแล้วค่ะ
นานแล้วเนาะ อ๋อ
ประมาณห้าหกปีได้
โอ้ห้าหกปีได้ วันนี้ก็เลยไปเที่ยวที่นี่ แล้วได้ไปเที่ยวไร่มณีสอนหรือยัง
ยังไม่ได้ไปเลยค่ะ
วันนั้นไปทุ่งทานตะวันสวยมาก
แต่รู้แค่ไม่กี่ที่ค่ะ
อ๋อ อยู่แค่ไม่กี่ที่ เอ้า มากันเป็นครอบครัวเลยครับ มาทำงานที่นี่
ค่ะเป็นครอบครัว มาเป็นครอบครัว
เอ้าแบงค์พันร่วงหรือเปล่าตรงนั้นน่ะ
ไม่ใช่ค่ะ ตาอันตะ ตรงวัด กลับแล้วค่ะ
ครับผม
ค่ะ
วันนี้ เพิ่งมาที่นี่ที่เดียวเหรอฮะ ยังไม่อ๋อ
ค่ะ มาที่เดียว
ที่นี่ประทับใจอะไรบ้างครับหลวงปู่ทวด
ใจตรงดอกไม้ค่ะ ชอบดอกไม้
อ๋อ ดอกไม้สวย
ค่ะดอกไม้สวย
อ๋อ ครับผม ดอกไม้สวย
กลับแล้วค่ะ
ครับผม เอาเอาเอา